Welcome to Bumrungrad Podcast รวมเรื่องสุขภาพน่ารู้เพื่อคุณคนสำคัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Bumrungrad Podcast รายการที่จะช่วยให้คุณรู้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บ พร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากโรงพยาบาล Bumrungrad ดิฉันเป้ธัญญาอันตันทเสถียรรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ โรคไตเป็นภัยคุกคามสุขภาพที่มักจะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการในระยะเริ่มต้น ทำให้ผู้ป่วยมักไม่รู้ตัวว่าไตกำลังมีปัญหาจนกระทั่งเริ่มแสดงอาการในระยะท้ายๆ โรคไตเมื่อเป็นแล้วอาจเรื้อรัง ทำให้ต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง หากรักษาไม่ทันท่วงทีเกิดอาการไตวายก็อาจนำไปสู่ความสูญเสียที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นได้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงข้อเท็จจริงที่คุณควรรู้เกี่ยวกับโรคไต รวมถึงแนวทางการปฏิบัติตัว และวิธีการลดความเสี่ยงโรคไต โดยการตรวจสุขภาพไตตั้งแต่เนิ่นๆ กับแขกรับเชิญใน อี พี นี้แพทย์หญิงวีรพรศรีสัง ท่านเป็นแพทย์อายุรศาสตร์ไตวิทยาจากโรงพยาบาล Bumrungrad พร้อมแล้วที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ คำถามแรกเลยนะคะ อยากให้คุณหมอช่วยเกริ่นให้คุณผู้ฟังเข้าใจคร่าวๆก่อนค่ะว่าไตอยู่บริเวณส่วนไหนของร่างกาย และหน้าที่ของไตคืออะไร รวมถึงไตมีความสำคัญยังไงกับเราค่ะ
ค่ะ ก็ไตนะคะ เป็นอวัยวะรูปร่างคล้ายเม็ดถั่วนะคะ ที่มีขนาดประมาณ เก้าถึงสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วแต่ขนาดร่างกายของคนแต่ละคนนะคะ โดยที่แต่ละคนเนี่ยจะมีไตสองข้าง ตำแหน่งของไตเนี่ยก็จะอยู่ที่บั้นเอวของแต่ละข้าง โดยที่ค่อนไปทางด้านหลังใต้ต่อกระดูกซี่โครงค่ะ ไตมีหน้าที่หลากหลายนะคะ ได้แก่ขับถ่ายของเสียแล้วก็น้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย รักษาสมดุลกรดด่าง ควบคุมสมดุลเกลือแร่ ควบคุมความเข้มข้นของปัสสาวะ ผลิตฮอร์โมนบางชนิดที่ช่วยสร้างเม็ดเลือด คุมความดันโลหิต แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยนำวิตามินดีไปใช้ได้ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วสุขภาพไตที่ดีจะส่งผลดีอะไรกับร่างกายของเราบ้างคะ
สุขภาพไตที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยดำเนินไปได้อย่างปกตินะคะ ควบคุมสมดุลน้ำ กรดด่าง เกลือแร่ตามที่ได้กล่าวไป เวลาที่เรากินน้ำเยอะ ไตก็จะขับปัสสาวะออกมาได้เยอะนะคะ เวลากินน้ำน้อย ปัสสาวะของเราก็จะเข้มแล้วก็ออกปริมาณน้อยลง เพราะว่าไตเนี่ยช่วยกักเก็บน้ำไว้ในร่างกาย ปัสสาวะก็เลยเข้มข้นขึ้นค่ะ มาในเรื่องกรดด่างนะคะ อาหารที่เรากินเข้าไปมันก็จะกลายเป็นกรดในร่างกาย ไตเนี่ยก็จะเป็นตัวควบคุมสภาวะกรดด่างในร่างกายให้เป็นปกติค่ะ นอกจากนี้อาหารที่กินเข้าไปแต่ละวันก็จะมีปริมาณเกลือแร่แต่ละอย่างไม่เท่ากันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไตเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่ช่วยเราในเรื่องนี้ก็คือทำให้เกลือแร่เนี่ยมีความสมดุล เช่น เอ่อ เรากินอาหารที่มีโพแทสเซียมมาก ไตก็จะขับโพแทสเซียมออกมากับปัสสาวะมาก ทำให้โพแทสเซียมในเลือดเนี่ยคงอยู่ในระดับปกติได้ ถ้าเรากินอาหารที่มีโพแทสเซียมน้อย ไตก็จะกักเก็บโพแทสเซียมไว้ในตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดไตที่ผิดปกติจะส่งผลเสียกับร่างกายของเรายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตรงกันข้ามกับเมื่อสักครู่เลยค่ะ ก็คือถ้าเรากินน้ำเข้าไปเยอะๆ แล้วไตเนี่ยไม่สามารถขับน้ำส่วนเกินออกมาได้นะคะ น้ำหรือของเหลวที่ดื่มเข้าไปเนี่ยก็จะคั่งอยู่ในร่างกาย มีการสะสมอยู่ตามเนื้อเยื่อ เอ่อ อาจจะเห็นคนไข้บางคนเนี่ยมีขาบวมนะคะ บางคนก็เป็นเยอะถึงขั้นน้ำคั่งในปอดนะคะ หายใจลำบากตามมา ถ้าหน้าที่ในการปรับสมดุลกรดด่างเสียไป หรือว่าหน้าที่ในการกรองเลือดขับสารพิษเสียไป ของเสียต่างๆเนี่ยก็จะขับออกมาไม่ได้ค่ะ เกลือแร่ขาดความสมดุล แล้วก็มีบางอย่างมากไป บางอย่างน้อยไปนะคะ แล้วเกลือแร่บางตัวเนี่ยก็มีผลต่อการทำงานของอวัยวะอื่นๆด้วย อันนี้ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยค่ะ ยกตัวอย่างที่พบบ่อยนะคะ ก็โพแทสเซียมอีกเหมือนกันค่ะ ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยพอไตเสื่อมนะคะ เอ่อ เข้าสู่ระยะท้ายๆแล้วเนี่ย ร่างกายจะขับโพแทสเซียมไม่ได้ค่ะ โพแทสเซียมพอคั่งมากในร่างกายก็ส่งผลเสียได้นะคะ ในกรณีรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ นอกจากนี้พอไตทำงานไม่ได้นะคะ การควบคุมความดันโลหิตก็จะยากขึ้น บางคนก็จะมีภาวะซีด เพราะว่าไตสร้างฮอร์โมน เอ่อ อีริโทรโพยติน ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดไม่ได้นะคะ อีกภาวะหนึ่งที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะท้ายๆนะคะ ก็คือการที่คนไข้มีการปรับสมดุลเกี่ยวกับแคลเซียม วิตามินดี ฟอสฟอรัสเสียไป ส่งผลให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกระดูกตามมาค่ะ
ค่ะ ทีนี้โรคที่เกี่ยวกับไตที่มักพบบ่อยค่ะ มีกี่รูปแบบแล้วก็มีโรคอะไรบ้างคะคุณหมอ
ที่คนทั่วไปมักจะได้ยินบ่อยๆนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นโรคไตเรื้อรังนะคะ บางคนเรียกโรคไตเสื่อมเรื้อรัง บางคนก็เรียกไตวายเรื้อรัง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษอาจจะสับสนน้อยกว่า เขาเรียกกันคำเดียวเลยค่ะ ก็คือ chronic kidney disease นะคะ chronic kidney disease เนี่ยจริงๆมันเป็นคล้ายๆกับตะกร้ารวมๆบอกว่าไตทำหน้าที่ในการกรองของเสียน้อยลงนะ มันบกพร่องนะ โดยที่ความบกพร่องเนี่ยมีระยะเวลา สาม เดือนขึ้นไปละ คือมันไม่ได้เพิ่งเป็นนะคะ มีความ chronic หรือความเรื้อรัง ทีนี้สาเหตุมันจะมาจากอะไรก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะ เช่น คนเป็นเบาหวานแล้วไตทำงานแย่ลง เขาก็เรียกเป็นโรคไตเรื้อรังอย่างหนึ่งนะคะ คนเป็นความดันโลหิตสูงเรื้อรัง แล้วส่งผลให้ไตทำงานแย่ลง ก็เป็นโรคไตเรื้อรังอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะบางคนมีความผิดปกติเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเอง หรือ autoimmune disease ที่ทำให้ไตเสื่อมเนี่ย ก็เกิดเป็นโรคไตเรื้อรังหรือ chronic kidney disease ได้ค่ะ นอกจากแบบเรื้อรังนะคะ ผู้ป่วยบางคนก็มีภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะ สาเหตุก็มีอีกหลากหลายประการเช่นเดียวกัน เช่น บางคนท้องเสียนะคะ เสียน้ำมาก เลือดก็ไปเลี้ยงไตไม่เพียงพอ ก็มีภาวะไตวายฉับพลันได้ หรือบางคนติดเชื้อรุนแรงนะคะ ส่งผลให้เกิดภาวะไตวายแบบฉับพลันเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
บางคนมีการอุดกั้นของทางเดินปัสสาวะ เช่นจากนิ่วนะคะ ก็เกิดไตวายฉับพลันได้ค่ะ มาถึงผู้ป่วยบางกลุ่มนะคะ ก็การขับถ่ายของเสียทางปัสสาวะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ การกรองยังโอเค ไตยังกรองเลือดได้ไม่มีปัญหา แต่ว่ามีเกลือแร่ผิดปกติก็มี สมดุลกรดด่างผิดปกติก็มี ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคไตอีกแบบหนึ่งนะคะ
อย่างนี้แสดงว่าโรคไตนะคะก็จะมีทั้งแบบฉับพลันแล้วก็เป็นแบบเรื้อรังนะคะเพราะฉะนั้นโรคไตที่มักจะมีการแสดงอาการเมื่อเข้าสู่ระยะท้ายๆแล้วแบบนี้เนี่ยจะมีสัญญาณอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าไตของเรากำลังมีปัญหาต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ก็อาการที่สามารถพบได้ในโรคไต เอ่อ เมื่อเข้าสู่ระยะท้ายๆแล้วนะคะ ก็อย่างเช่นบวมนะคะ ปัสสาวะอาจจะมีปริมาณน้อยลง ความดันโลหิตสูง ควบคุมยากขึ้นนะคะ บางคนซีดนะคะ มีการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หรือว่าเบื่ออาหาร หรือว่าคันตามตัวได้นะคะ อันนี้สำหรับระยะท้ายๆนะคะ แต่ว่าระยะแรกๆเนี่ย มันไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่ค่ะ
อย่างนี้พฤติกรรมแบบไหนที่ทำให้เสี่ยงกับการเป็นโรคไตแล้วก็ใครเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคะหรือว่ามีโรคประจำตัวใดๆที่มีผลต่อการเกิดโรคไตไหมคะคุณหมอ
ค่ะ งั้นหมอขอพูดเกี่ยวกับกลุ่มเสี่ยงก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ก็อันดับหนึ่งเลยนะคะ ขาดไม่ได้เบาหวานนะคะ แล้วก็ความดันโลหิตสูงนะคะ ผู้ป่วยสองโรคนี้นะคะ ถือว่ามีความเสี่ยงมากๆที่จะเกิดโรคไตเรื้อรังนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจนะคะ บางคน เอ่อ หัวใจทำงานได้ไม่ดีนะคะ บีบตัวได้ไม่ดี ก็ทำให้เกิดไตเสื่อมเรื้อรังได้นะคะ ผู้ป่วยบางคนนะคะ เป็นโรคอ้วนนะคะ อันนี้ก็ทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักขึ้นนะคะ แล้วเกิดเป็นไตเสื่อมเรื้อรังได้ ผู้ป่วยบางคนที่มีอายุมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคไตเรื้อรังค่ะ สมาชิกครอบครัวเป็นโรคไตนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรจะได้รับการมาสกรีนโรคไตสักหน่อยนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็เห็นจะเป็นกลุ่มคนที่มีโรคภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเองหรือว่า autoimmune disease ค่ะ
ค่ะแสดงว่าทุกๆวัยสามารถจะเป็นโรคไตได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เฉพาะผู้สูงอายุค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอคะพฤติกรรมแบบไหนที่ทำให้เสี่ยงกับการเป็นโรคไตได้บ้างคะ
สำหรับเรื่องพฤติกรรมนะคะ คนไข้บางคนนะคะ ชอบกินยาบางชนิด เช่นยาแก้ปวดนะคะ กินเยอะๆ กินนานๆนะคะ โดยเฉพาะยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ อันนี้ก็สามารถส่งผลต่อค่าไตได้นะคะ บางคนทานสมุนไพรบางชนิดนะคะ อันนี้ก็อาจจะกระทบไตได้ พฤติกรรมอื่นๆที่น่าเป็นห่วงนะคะ ก็อย่างเช่นพฤติกรรมที่นำไปสู่โรคอ้วนนะคะ กินไม่ระวังนะคะ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยโรคอ้วนทำให้ไตทำงานหนักเกิดไตเสื่อมได้นะคะ ในคนเบาหวานการกินที่ไม่ระวังอีกเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลสูงนะคะ เสี่ยงโรคไตตามมา คนเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็กินอาหารเค็มมาก ควบคุมความดันได้ไม่ดีนะคะ อันนี้ก็เสี่ยงโรคไตตามมาเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณหมอช่วยขยายความค่ะ เรื่องของกลุ่มยาแก้ปวดที่เราควรจะมีการระมัดระวังในการทานต่อเนื่องกันด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่มีผลกระทบกับไตของเราอะค่ะ
ค่ะ ก็ยาแก้ปวดกลุ่มที่สามารถทำให้เกิดค่าไตผิดปกติได้นะคะ ก็อยู่ในกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะคะ หรือว่า เอ่อ non-steroidal anti-inflammatory drugs นะคะ ก็คือเป็นยากลุ่มหนึ่งนะคะ ที่คนเราอาจจะคุ้นเคยกันหลายๆตัวอย่างเช่น ibuprofen meloxicam ponstan diclofenac เป็นต้นนะคะ บางตัวยาแก้ปวดในตามท้องตลาดเนี่ย ก็ ก็อาจจะเป็น เอ็น เอส เอ ไอ ดี ก็ได้ บางตัวก็อาจจะไม่ใช่ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ก็ได้ อย่าง เอ่อ ยาพาราอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็น เอ็น เอส เอ ไอ ดี ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรื่องไตค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าจะก่อให้เกิดผลร้ายคือเราต้องกินแบบต่อเนื่องคือยาวนานหลายๆปี หรือว่ายังไงนะคะคุณหมอ
ยา เอ็น เอส เอ ไอ ดี ที่จะก่อให้เกิดผลร้ายกับไตเนี่ย จริงๆดูหลายองค์ประกอบ เช่นถ้าสมมติว่าไตไม่ดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งไปซ้ำด้วย เอ็น เอส เอ ไอ ดี บางคนเนี่ยกินแค่ไม่กี่โดสก็แย่ได้เลย
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มสาวแล้วก็เอาปวดหัวนานๆกินครั้ง อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรกับไตค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะ โรคไตเนี่ยเป็นแล้วรักษาหายได้หรือเปล่าคะ แล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะกระทบกับการใช้ชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน และถ้าพูดถึงขั้นตอนในการรักษาโรคไตจะมีขั้นตอนในการรักษายังไงบ้างคะ
แล้วแต่สาเหตุนะคะ บางอย่างเนี่ยก็รักษาให้หายขาดได้ บางอย่างนี่ก็ไม่ได้นะคะ วิธีรักษาก็เหมือนกันค่ะ แล้วแต่สาเหตุเลย แต่ถ้าถามเกี่ยวกับว่าโรคไตเนี่ยจะกระทบกับการใช้ชีวิตมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเป็นโรคไตที่ระยะอาจจะเป็นระยะสามขึ้นไปนะคะ มีทั้งหมดห้าระยะนะคะ ก็จะเริ่มมีความผิดปกติในระบบต่างๆนะคะ เกลือแร่กรดเบส เรื่องเอ่อภาวะซีดตามที่กล่าวไปเนี่ย มันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยจะต้องมีการใช้ยาเพื่อรักษาภาวะเหล่านี้มากขึ้นนะคะ บางคนไข้บางคนคือไม่ชอบกินยาจริงๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันค่ะ ตอนที่โรคไตเนี่ยไปถึงระยะนั้นแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายนะคะ ก็จะต้องมีการฟอกเลือดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอกเลือดทางเส้นนะคะ หรือว่าล้างไตทางด้านหน้าท้องนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็จะกระทบกับคุณภาพชีวิตมากนะคะ บางคนนะคะ โชคดีหน่อยนะคะ สามารถปลูกถ่ายไตได้นะคะ แต่ว่าก็ยังต้องกินยาตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะ นอกจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวของตัวเองนะคะ หรือว่ามีอายุที่เพิ่มมากขึ้น เรื่องของกรรมพันธุ์ค่ะ หรือว่าบางคนที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องเป็นโรคไต เราก็มีโอกาสเป็นโรคนี้มากกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะ
ถ้าให้ตอบแบบรวมๆนะคะ ก็คือมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตอบแบบละเอียดเลยคือ แล้วแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นโรคไตแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้เราก็จะวิเคราะห์ได้ละเอียดกว่านะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่จะทำให้เรารู้ได้แล้วก็รู้แบบเนิ่นๆด้วยก็คือการที่เราจะได้มีโอกาสมาตรวจสุขภาพไตกัน เพราะฉะนั้นอยากเรียนถามคุณหมอค่ะเรื่องของการตรวจสุขภาพไตว่าการตรวจสุขภาพไตคืออะไรแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ
การตรวจสุขภาพไตนะคะ ก็แบ่งเป็นหลายๆส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือจะตรวจดูหน้าที่การกรองนะคะ หรือว่าค่าครีเอตินีนนะคะ ก็จะทำให้เห็นว่าไตเนี่ยมีการกรองของเสียที่บกพร่องหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการตรวจดูปัสสาวะนะคะ ว่ามีเซลล์อะไรที่ผิดปกติออกมาหรือเปล่านะคะ อาจจะบ่งโรค เอ่อ โรคใดโรคหนึ่งได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือดูว่าปัสสาวะเนี่ยมีโปรตีนรั่วออกมาไหมนะคะ บางคนเนี่ยตรวจครีเอตินีนหรือว่าค่าไตเนี่ยออกมาปกติเลยนะคะ แต่ว่ามีโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะ ก็ถือว่ามีความผิดปกติแล้วก็เป็นโรคไตอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แนะนำอยากให้ทำนะคะ ก็คือการอัลตราซาวด์ดูนะคะ ว่าไตเนี่ยมีลักษณะโครงสร้างอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะคะ ดูว่ามีไตสองข้างหรือเปล่านะคะ บางคนมีไตแค่หนึ่งข้างแต่ว่าไม่ทราบมาก่อนเป็นต้นก็มี ดูว่ามีซิสอะไรที่ผิดปกติไหม มีนิ่วไหม หรือว่ามีการอุดกั้นของทางเดินปัสสาวะหรือเปล่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็เอ่ออาจจะพิจารณาตรวจในเรื่องของเกลือแร่ดูนะคะ ว่ามีการควบคุมเกลือแร่ผิดปกติไหมค่ะ
หมอคะหากเราไปตรวจสุขภาพไตจะช่วยให้ตรวจพบความผิดปกติของไตได้ตั้งแต่ระยะที่ยังไม่แสดงอาการได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าหมอก็แนะนำให้พบกับแพทย์ก่อนนะคะ เพื่อคุณหมอจะได้ซักประวัติก่อน ตรวจร่างกายก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเอ่อมีกรณีอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องเพิ่มเติม เอ่อ การตรวจอะไรนอกเหนือจากปกตินะคะ
หมอคะและใครที่ควรไปตรวจสุขภาพไตและควรตรวจบ่อยแค่ไหนคะ
คนที่ควรไปตรวจสุขภาพไตนะคะ ก็แน่นอนคือกลุ่มเสี่ยงที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในเรื่องความบ่อยนี่ก็แล้วแต่ความรุนแรงเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเอ่อมีความผิดปกติของไตแล้วก็ย่อมจะควรที่จะมาพบแพทย์บ่อยกว่าคนที่ตรวจออกมาแล้วค่าไตปกตินะคะ สำหรับคนทั่วๆไปก็แนะนำว่าปีละครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากตรวจสุขภาพไตเนี่ยก็ยังแนะนำว่าควรจะไปตรวจปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคไตด้วย
คุณหมอคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปตรวจสุขภาพไตค่ะเราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงคะแล้วก็ใช้เวลาในการตรวจนานไหมคะ
ก็ทำกิจกรรมได้ตามปกตินะคะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าก็ต้องงดน้ำงดอาหารคืนก่อนที่มาตรวจนะคะ สำหรับระยะเวลาก็ไม่ได้นานมากค่ะ ไม่เกินครึ่งวัน
ค่ะนอกจากการเช็คสุขภาพไตเป็นประจำแล้วนะคะยังมีวิธีการไหนที่จะช่วยป้องกันตัวเองจากโรคไตได้อีกหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็กินยาตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ การซื้อยากินเองนี่บางครั้งก็เสี่ยงนะคะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะ เรื่อง เอ่อ ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ หรือว่าสมุนไพรบางอย่างก็เสี่ยงนะคะ บางคนซื้อยาฆ่าเชื้อกินเองนะคะ แบบนี้ก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงอีกเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีค่าไตที่ไม่ดีอยู่แล้ว บางทียาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องปรับตามค่าไต ปรับโดสตามค่าไตไปนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาล แล้วก็ความดันโลหิตค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับโรคไตนะคะ ถ้าเรามีการตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ก็จะสามารถช่วยชะลอความเสื่อมของไต ลดความรุนแรงของโรค และก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้นะคะ การตรวจสุขภาพไตคือสิ่งที่คุณผู้ฟัง โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ควรทำตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อป้องกันทั้งคุณและคนที่คุณรักจากโรคไต และในกรณีที่เริ่มมีอาการของโรค คุณหมอยังสามารถวางแผนการรักษาได้ทันท่วงทีลดความสูญเสียและเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายอีกด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอวีรพรศรีสัง แพทย์อายุรศาสตร์ไตวิทยา โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ที่สละเวลามาแชร์ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพไตให้กับพวกเรานะคะ หมดเวลาของ Bumrungrad Podcast แล้ว คุณผู้ฟังสามารถฟังย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast กดไลค์ กดแชร์ หากชอบเนื้อหาหรือกด Subscribe และ Notification แจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความน่าสนใจจากเรา สำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ หรือว่าส่งมาที่ Bumrungrad YouTube ได้ค่ะ วันนี้ดิฉันและคุณหมอขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Bumrungrad Podcast สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ